ใครก็ตามที่เป็นโรคผิวหนังสะเก็ดเงินด่างขาวนะและยังหาทางออกไม่ได้เนี่ยมีสมุนไพรที่ปรับระบบภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงที่สุดสำหรับผิวหนังนั่นก็คือสมุนไพรก้านตองค่ะเกี่ยวข้องกับระบบภูมิคุ้มกันเกี่ยวข้องกับโรคผิวหนังตัวนี้เลยค่ะการที่เราเป็นโรคผิวหนังเรื้อรังต่างๆเนี่ยมันเกิดจากอะไรรู้ป่ะผิวหนังทุกชนิดที่เกิดการอักเสบเนี่ยก็แสดงว่าเม็ดเลือดขาวคุณนะไม่ดีหรือเขาเรียกว่าภูมิคุ้มกันคุณมันตกลงปกติผิวคนเราก็จะไม่ผิดปกติมันก็จะขาวใสอย่างเงี้ยแต่ถ้าภูมิคุ้มกันคุณตกลงปุ๊บเนี่ยระบบต่างๆก็จะรวนผิวเราอาจจะมีอาการด่างขาวหรือว่าเป็นสะเก็ดเงินหรือว่าเป็นอื่นใดก็ตามซึ่งตัวอาจารย์เองบอกได้เลยนะว่าแค่เกื้อนแค่กากก็ถือว่าเราผิดปกติแล้วขี้กากขี้เกื้อนเลื้อนกวางเอางี้ก็แล้วกันนะอันนี้อาจารย์พบเยอะมาก แล้วมันจะเป็นแบบตรงก้นเนี่ยเห็นปะแล้วบางคนก็นูนหนาเบ้อเตอเลยเนี่ยเห็นไหมฮะอันนี้ก็เป็นตรงง่ามขาตรงเป็นตรงที่ง่ามก้นเป็นที่ขาหรือบางคนเป็นที่ศีรษะมันกัดซะหัวล้านเลยเนี่ยกัดซะเส้นผมก่อนเลยก็มีเนี่ยเห็นไหมฮะโรคผิวหนังเนี่ยอาจารย์จะให้ดูรูปนะคุณไปหาคุณหมอทั่วฟ้าดินสลายหลังจากที่กินมันยุบพอหยุดมันขึ้นนึกออกไหมโดยเฉพาะสะเก็ดเงินด่างขาวนะบางคนเป็นที่ลิ้นนะคะอันนี้เกี่ยวข้องกับเริมเริมเนี่ยเกี่ยวข้องกับระบบภูมิคุ้มกันโดยตรงเลยถ้าภูมิคุ้มกันคุณเขาเรียกว่าแย่ทุกอย่างก็จะแย่ไปด้วยคลิปนี้อาจารย์อยากจะให้ดูเพราะว่าอะไรรู้ป่ะบอกได้เลยนะเขาสิ้นหวังเขาหมดหวังแล้วแต่ตอนนี้เขาดีขึ้นอย่างชัดเจนดีขึ้นยังไม่พอยังมีความรู้สึกคุณหมอมาเยี่ยมหน่อยอยากจะโชว์ว่ามันดีขึ้นกว่าเดิมแบบเยอะมากอ่ะเดี๋ยวให้ดูนะ ผิวหนังเนี่ยปกติเนี่ยจะประมาณยี่สิบวันก็ต้องผัดออกแต่ของคุณประมาณเจ็ดวันแล้วมันผัดเนี่ยมันจะผัดหนาขึ้นหนาขึ้นมันจะแตกต่างจากสะเก็ดเงินแบบ แบบแบบอ่ามันมีสะเก็ดเงินอย่างที่บอกอะแบบแบบไฟ แบบน้ำใช่ไหมคะ
หลายโรค
เออมันมีแบบไฟแบบน้ำแต่ของคุณนี่เป็นแบบโทษทีเลื้อนกวางซึ่งจะรักษายากกว่าคนอื่นอันนี้ตามหลักนะถามว่ารักษายากกว่าที่อื่นไหมรักษายากกว่าที่อื่นเพราะว่าแต่โชคดีที่ยังแห้งนะ
ตอนแรก ใช่อาจารย์มาตอนหนูแห้ง
ฮะ โชคดีที่ยังแห้งเพราะว่ามันจะเยิ้ม
<laughs> เพราะหนูว่าเป็นตั้งแต่ เดือน
โรคเนี้ยมันเยิ้มใช่ไหม
เป็นมาตั้งแต่เป็น
รอบรอบนี้นะคะอาจารย์เป็นเมื่อที่ที่หนูจดในปฏิทินก็ ประมาณกลางเดือนเมษา
อืม
จะเป็นอย่างเงี้ยสามสี่เดือนพอหายแล้วก็สามสี่เดือนก็จะเป็นยิม
อืม
ยาสเตียรอยด์ที่ไม่เคยได้กินก็หนูก็หยุดเพราะว่าพอกินมันก็ดีขึ้นแล้วหนูก็ก็หยุดเลย
ขอดูเมื่อสี่ปีที่แล้วเป็นแบบนี้
เนี่ย แค่เป็นจุดๆน่ะ
จุดๆอย่างนี้แล้วก็คุณหมอเขาบอกว่าเป็นเห็บเป็นหมัดหรือเปล่าแล้วก็พอกินยาก็ดีขึ้น
ใช่ ใช่แห้งเพราะหลังจากนั้นก็
แห้ง หลังจากนั้น
เป็นน้ำพองนะคะอันนี้เป็นน้ำพองๆออกมา
อืม โอ้นี่ไง
มันไม่ใช่ไม่ได้เกาใช่
อ๋อไม่ได้เกา แล้วตอนนั้นคันไหม หรือก็คันอยู่
คันแต่อันเนี้ยคันไม่มาก เอออาจารย์ที่โรงพยาบาล
หลังจากนั้นอ่าสี่ปีแล้วหลังจากตอนนั้นมาถึงตอนนี้ประมาณกี่เดือน
เดี๋ยวมีวันที่บอก
โอ้โห
โอ้โห
เป็นเม็ดๆเนี่ย เริ่มมีเป็นเส้นๆแล้ว เป็นเส้นๆเนี่ยจะเอ่อจะเริ่มมีน้ำอักเสบแล้ว
อักเสบมีน้ำข้างใน
เนี่ยจะมีน้ำแล้วเป็นเส้นๆแล้ว อันนี้คือสี่เดือน เริ่ม
กันยา
เริ่มกันยานี่เริ่มละ
อันนี้ธันวา
นี่หนักขึ้นใช่ไหม
กันยาตุลาพฤศจิกาธันวาอีกสามเดือนต่อมา
ใช่ค่ะ
อีกสามเดือนต่อมาเหรอ
กันยาตุลากาธันวาสี่เดือน
สี่เดือน
สี่เดือนที่เริ่ม ไอ้ยุบก็ยุบ ไอ้ขึ้นก็ขึ้น แต่ขึ้นจะเยอะกว่าไอ้ยุบ แล้วกินยาอะไรบ้างตอนนี้
เปิด อันนั้นก็เป็นสเตียรอยด์ยาทาสเตียรอยด์
อ๋อเป็นสเตียรอยด์แล้ว
แล้วพอคันนี้ก็แห้งค่ะเป็นอย่างนี้แห้ง
คือหลังจากกินสเตียรอยด์ปุ๊บแห้ง
ใช่ค่ะมันก็เป็นแค่นี้
แห้งนี่แต่แห้งแล้วมันปื้นมันจะใหญ่ขึ้นแล้วดำ
แห้งแห้ง
เนี่ย
แต่บางทีหนูอาจจะถ่ายไม่หมดแต่ก็เป็นช่วงๆแล้วก็กลับมาเป็นใหม่อีก
เนี่ย เออ อันนี้กินสเตียรอยด์นะ อันนี้กินสเตียรอยด์แล้ว
ใช่ ใช่ตอนนี้ยังรักษาหมอที่โรงพยาบาลอยู่
อืม
อันนี้ถือว่าแห้งแล้วนะเนี่ย
สรุปง่ายๆว่าภูมิคุ้มกันคุณมันตกลง ปกติผิวคนเราก็จะไม่ผิดปกติ มันก็จะขาวใสอย่างเงี้ย แต่ถ้าภูมิคุ้มกันคุณตกลงปุ๊บเนี่ยตำรับเนี้ยมันจะช่วยเกี่ยวอะไรทำให้เราไม่เครียด ไม่วิตกกังวล และที่สำคัญที่สุดอาจารย์พูดได้เลยว่า ระบบภูมิคุ้มกันคุณจะดีขึ้น พอระบบภูมิคุ้มกันดีขึ้นปุ๊บทุกอย่างก็จะสดใส นึกออกไหมพอทุกอย่างสดใสแล้วไอ้ผิวพรรณต่างๆที่มีปัญหาหนักใจก็จะทุเลาหายไปนะคะ